คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็มาอยู่กันในหน้าเกมค่ำคืนของค็อกเทลนะ Cocktail Night นั่นเองนะครับ มาในรอบดึกเลยนะครับ กับช่วง Good Luck นะ นี่เพิ่งจะแจ้งมานะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เข้าละไหนๆก็แจ้งมาก็เข้าซะหน่อยนะ คุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามาช่วง 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะ 2 ค่ายค่ายละ 4 เกม กิเลนเราเล่นไปเมื่อวานนะ ที่ซื้อได้ ผมก็มาจัดเกมนี้แล้วกันนะ เด็กเอ็นนั่งดิ้งนะครับแม่สาวค็อกเทล อ่ะ ดึกแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมป่ะ ลุย อ่ะ จัดทุนมาที่ 1,300 นะครับ เป็นทุนเหลือที่เราเล่นสาวถ้ำมานะ เทอร์โบไป bet 10นี่แหละ
Okay.
เหลือทุนมาเยอะหน่อยนะครับ ยังไง 6 บาท 10 ได้ โอเค โอ้ตัวแพง อ่ะ จัดเลย ไม้แรก 750 5 ตัว มีลุ้น มีลุ้น แต่เกมนี้ส่วนมากนะครับที่เล่นนะเนี่ยมันจะปล่อยไหลก่อน ให้ได้คูณน้อยๆเนี่ย วายมันจะติดกัน2ตัว3ตัวก็ว่ากันไปนะครับ แต่พอตัวคูณมันเริ่มแพงมันไม่ให้นะ นอกจากจะเจอหน้าแพงถึงจะได้ โอ้เสียดายเค ยังไงเพื่อน โอเคมีไว้ ดอกนี้ <laughs> 75โอ้โห บาทเดียว สุดท้าย เรียบร้อย 308 บาท ขาดทุน อ่ะ ต่อเลยแล้วกัน อุ้ย ดูดี88อ่ะจัดเลยมาเปิดที่2 4ตัวเบาๆไม่มีแถม โอเค ใหม่ๆก็จ่ายอยู่แล้วนะ แต่หลังๆนี่วืด โอเคอุ้ยวาย3ตัวมาดีมาดีเท่าไหร่228เอาไอเชี่ยแตกไหน2 3 4เอาดิ แตกไหน5ตัว12หมุนนะครับ มีลุ้นรอบนี้มีลุ้นน่าจะกำไรนะถ้ามันไม่ว่าวไปซะหมด เฮ้ยแต่วันนี้มีดวงกับแตกในนะ สาวถ้ำเราก็ฟาดไป2นะครับ แตกใน2รอบ รอบแรกจ่ายรอบที่2ว่าว ขาดทุนด้วย ยังไงเพื่อน โอ้โห แตกในมาเพื่อ ยังไง โอเค130ยังไม่ได้ทุนคืนเลยอะ ยังไง โอ้ เอ้ย เอ้ยโอ้โหไอเชี่ย ลืม เกมนี้มันตะครุบไม่ได้นะถ้าตะครุบแล้วมันจะไหลนะครับ โอ้โห อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย420โอเคมีกำไร มีกำไรแล้ว443โอ้โห เชี่ยนี่แตกในนะแตกใน5ตัว ยังไงต่อ โอเคยังมี Y K3 ได้ครับสวย120โอเค240แตกในแล้วได้แค่เนี้ยอ่ะ โอ้1,136นี่ขนาดแตกในนะบอกเลยค่อนข้างขี้เหร่เลยนะครับ ไม่ได้แบบสวยเลยนะ อะไรเนี่ย มีดวงกับแตกในแต่ไม่จ่าย ยังไง โอ้ มา 4ตัวเหมือนเดิม โอเค Y 2อุ้ยดอกนี้อู้ Y ไกลไป ทรงเหมือนจะดีแต่โคตรเหงา โอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจ 92 โอ้ย Y อีก2มาดี เท่าไหร่65โอ้ไม่ถึง100เอ้ยยุงกัด ยังไง โอเคมี Y ต่อ ได้อะไรอะชามะนาวไง261เหมือนจะดูดีอยู่ โอ้ว้าว โอเค อุ้ย แตกไหน โอ้ยไอเชี่ยม <laughs> ไหลไปไหน จอด โอ้โหไอเชี่ย โคตรจะบ้า เอาว่าดูดิมันจะจ่ายหรือเปล่า ยังไง โอ้โห โคตรจะเฮี้ย ขอแรงแรง โอ้โหโคตรแรงอ่ะ90 120ดอกนี้เท่าไหร่384โอเคเป็นกำไร388ยังไงเพื่อน วายตัวเดียว50 บาท 1,147ได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้มา9 บาทแตกในเหมือนกัน โอ้ย เพิ่มเบ็ดไหม อ่ะ มา เบ็ดยี่นะครับ วัดดวงหน่อยแล้วกัน ก็จะบ้า แตกใน2 รอบ เพิ่งได้กำไรมา300อ่ะคิดดูดิ เอ้าวะ5 ตัว คิวหนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โอเค96นี่เบ็ดยี่นะเนี่ย ยังไงเพื่อน มีต่อไหม ได้เจ มีวายต่อ โอ้ย อย่าเหงา มันไม่โดนตัวคูณนะครับ มันเลย น้อยแหละ สุดท้าย โอเค ยับไม้นี้ 454 เละ วัดใจไปแล้วกัน อ่ะ 30หมุน หมดก็หมด อุ้ยเชี่ยอุ้ย ขอทุนคืนนะ ขอร้อง โอเคไว้2ตัว ขอทุนคืนผมพอใจ สัก1,000ก็ได้ นะ เกมเหี้ยอะไรก็แตกในไป2รอบ โอ้โห นึกว่าแตกใน รอบที่3ยังไงเพื่อน มีวาย โอ้โห ขอร้องอ่ะ ช่วยหน่อย โอเคมีวาย ได้ตัวแพง 180 ขึ้นพันแล้ว ขึ้นพันไอ้เชี่ย 4 บาท 618อ๋อหยุด มา เดี๋ยวปัดให้มันกลมๆแล้วกันนะครับ เฮ้ย ยังจะยื้ออีกเหรอ โอเค พอนะครับพอ ไม่ต่อเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห แตกใน2รอบ พูดจริงๆมันควรจะได้กำไรไปแล้วนะครับ เลิกเลย เลิกเลย รอบดึกนี้พอ อ่ะ เดี๋ยวไป ปั่นอย่างอื่นดีกว่าผมจะไปปั่นบาร์เล่นสักหน่อยแล้วกัน พอนะครับรอบนี้ ก็เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ